มหาวิทยาลัยในตัวคน แต่มีหัวข้อย่อยว่าธรรมะกำมือเดียว และเกิดมาแล้วต้องทำอย่างไรให้สมกับที่เกิดมา
เกี่ยวกับเรื่องนี้ จะต้องย้อนไประลึกนึกถึงข้อที่ว่า อะไรอะไรก็เรียกว่าธรรมะไม่ยกเว้นอะไร ก็เป็นเหตุให้เกิดความสงสัยว่า เราจะรู้ธรรมะทั้งหมดได้อย่างไรกัน หรือปฏิบัติธรรมะทั้งหมดได้อย่างไรกัน ทีนี้ก็ตอบคำถามนี้ได้ด้วยคำว่า ธรรมะกำมือเดียว ในข้อนี้จะต้องระลึกนึกถึงพระบาลีสูตรหนึ่ง ซึ่งเรียกว่า สีสปาวนสูตร เป็นสูตรที่กล่าวถึงสมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าเสด็จไปในป่า เป็นการเดินทางไกล เมื่อผ่านป่าไม้สีสปาวนะนี้ ก็หยุดพัก แล้วพระพุทธเจ้าท่านได้ทรงกำใบไม้แห้งๆ ที่พื้นดินขึ้นมากำมือหนึ่ง แล้วก็ถามภิกษุทั้งหลายว่า ใบไม้กำมือเดียวนี้ เมื่อเทียบกับใบไม้หมดทั้งป่า แล้วมันเป็นอย่างไรกัน ภิกษุทั้งหลายก็พอจะเข้าใจได้ว่า มันมากกว่ากันเหลือที่จะเปรียบเทียบกันไหว ใบไม้กำมือเดียวกับใบไม้หมดทั้งป่า ทีนี้พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสว่า ธรรมทั้งหลายที่ตถาคตตรัสรู้ หรือรู้เทียบเท่ากับใบไม้หมดทั้งป่า แล้วธรรมเท่าที่เอามาสอนแก่สาวกนี้ เทียบเท่ากันกับใบไม้กำมือเดียวนี้ หมายความว่า ไม่ได้เอามาสอนทั้งหมด และก็ไม่ได้ปฏิบัติกันทั้งหมด ทรงเลือกเอามาแต่ที่จำเป็นสำหรับทุกคน และธรรมะกำมือเดียวนี้ ก็ได้แก่เรื่องที่เรารู้จักกันดี คือเรื่องอริยสัจสี่ประการ หมายความว่า เรื่องนอกจากเรื่องนี้ไม่จำเป็น รู้ก็ได้ ไม่รู้ก็ได้ รู้ก็เป็นเพียงความรู้ สำหรับความรอบรู้ที่จำเป็นแก่มนุษย์ ก็คือเรื่องอริยสัจ พอเหมาะพอดีสำหรับบุคคลที่จะรู้และปฏิบัติเพื่อดับทุกข์โดยตรง ถ้าจะมีใครสงสัยว่า ธรรมะอันมากมายนอกจากกำมือเดียว นั้นมันคืออะไร มันก็ตอบได้ว่า คือเรื่องที่ไม่จำเป็นจะต้องเอามาพูดกันเดี๋ยวนี้ นับตั้งต้นตั้งแต่เรื่องที่ชอบพูดเถียงกันมากที่สุดกว่าเรื่องใดๆ เช่นเรื่องว่า ตายแล้วเกิดหรือไม่ อะไรไปเกิด เกิดอย่างไร โดยวิธีใด มากมายเหลือเกิน อย่างนี้เป็นต้น ทำไมจึงไม่เอามาสอน เพราะว่ามันไม่จำเป็น ไม่รีบด่วน ส่วนที่รีบด่วนนั้นก็คือ เรื่องที่เมื่อเกิดอยู่ที่นี่ เดี๋ยวนี้ มันมีหน้าที่ที่จะต้องดับทุกข์อย่างไร มีหน้าที่หรือมีวิธีที่จะดับทุกข์อย่างไร อย่าให้ชีวิตนี้เป็นทุกข์ได้เลย นี้เรียกว่า เรื่องจำเป็นเรื่องรีบด่วน นี่ท่านเปรียบอุปมาว่า เหมือนกับเรื่องไฟไหม้บ้าน หน้าที่ของเราต้องรีบดับไฟ ไม่ใช่ไปเที่ยวทำอย่างอื่น หรือว่าไฟไหม้ศีรษะเรา เราก็ต้องรีบดับไฟ เป็นเรื่องรีบด่วนขนาดนี้ หรือว่าถูกยิงก็ต้องรีบจัดการรักษา ไม่ใช่ไปมัวเที่ยวถามให้รู้ว่า ใครยิง ยิงทำไม ยิงด้วยอะไร โกรธเรื่องอะไร ให้มันมากมายออกไป มันก็ตายเสียก่อน มันไม่ได้รักษา ดังนั้นจึงถือว่าคำถามเช่นถามว่า ตายแล้วเกิดหรือไม่เกิด เกิดอย่างไรวิธีใดนี้ไม่จำเป็น ไม่รีบด่วน ที่รีบด่วนก็คือ เราเกิดอยู่เดี๋ยวนี้ เราจะต้องทำอย่างไร เราจะต้องปฏิบัติในส่วนที่เกิดอยู่เดี๋ยวนี้เพื่อให้ดับทุกข์ได้ และถ้าเราปฏิบัติจนดับทุกข์ได้จริงตามหลักของพระพุทธศาสนาแล้ว เราจะรู้เลยไปจนถึงเรื่องว่า ไม่ได้มีใครเกิดอยู่เลย คือไม่ได้มีคนอย่างที่เคยนึกยึดมั่นถือมั่นกัน เห็นแต่สิ่งต่างๆเป็นส่วนประกอบ เป็นขันธ์ เป็นธาตุ เป็นอายตนะ เป็นธรรมชาติไปหมด เรียกว่าคนโดยสมมุติเท่านั้น โดยแท้จริงไม่ได้มีคน ปัญหาว่าคนตายแล้วเกิดหรือไม่ อะไรไปเกิด อย่างนี้มันก็เลยหมดสิ้นไปเอง สลายไปเองในตัว ที่เหลืออยู่เป็นร่างกายกับจิตใจนี้ก็ไม่มีความทุกข์ เพราะฉะนั้นปัญหาก็หมด นี่ท่านจึงเรียกว่า เป็นเรื่องรีบด่วน เป็นเรื่องจำเป็น